ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์จำนวน 73 คน ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว
กลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดี อันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สำหรับผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว ในครั้งนี้เป็นผู้กระทำผิดในคดีเล็กๆน้อยๆ เหลือโทษจำคุกต่อไปไม่เกิน 1 ปี จำนวน 61 คน และผู้ต้องกักขังจำนวน 12 คน รวม 73 คน ผู้ต้องราชทัณฑ์เหล่านี้
ขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อน้อมถวาย
อาจารย์สุเดช
ส่วนหนึ่งเราได้อบรมแล้วก็พัฒนาเรื่องของการฝึกวิชาชีพมาแล้วนะครับ ในขณะที่เขายังอยู่ในเรือนจำส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ยังมี ของสำนักงานคุมประพฤตินะครับ มา ช่วยเหลือในเรื่องของ เงินค่าเดินทางนะในกรณีที่ผู้ต้องขังไม่มีญาติมารับนะครับ
ผู้ต้องขังที่เราปล่อยวันนี้เป็นคนมุกดาหารทั้งหมดหรือว่าอย่างไร
เป็นคนสัญชาติลาวด้วยนะครับ เป็นคนมุกดาหารส่วนแล้วก็มีต่างจังหวัดด้วยจังหวัดด้วยครับ
มาเยี่ยม ทุกมื้อว่าซะเพิ่นให้มาเยี่ยม